คิดถึงเบฟนะครับ
เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากไหน เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวดวงใด
สวัสดีครับไม่ได้มาเล่าเรื่องหรือพูดเรื่องต่างๆกันนานนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดตามหัวข้อคลิปเลยนะฮะ สี่สิบแปด กรุ๊ปไทยจะอยู่รอดหรือไม่ในยุคโควิด สิบเก้า นะฮะเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีวงไอดอลไทยวงหนึ่งชื่อว่าวง Fever ที่ได้ก่อตั้งในปี สองพันสิบแปด ได้ประกาศยุติวงไอดอลเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถมีอีเวนต์ต่างๆหรือเช่นการพบปะแฟนคลับหรือการถ่าย two shot ต่างๆได้เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้และรายได้ก็ได้น้อยลงจึงยุติวงลงไปในที่สุดนะครับซึ่งวงนี้ก็เป็นวงที่มีคุณภาพมากอีกวงไอดอลไทยวงหนึ่งก็ว่าได้นะแต่น่าเสียดายมากนะที่ต้องยุติลงนะแล้วเราก็จะมาพูดถึง สี่สิบแปด ไทยว่าจะทำยังไงในการอยู่รอดจากยุคโควิดนะฮะผมก็จะแบ่งเป็นสองแบบนั่นก็คือการปรับปรุงให้อยู่รอดอย่างที่หนึ่งก็คือทางวงเนี่ยต้องมีการออกสินค้าที่เหมาะสมกับการทำคอนเทนต์หรือวงไปด้วยสองการที่ตัววงนั้นทำยังไงก็ได้ให้แฟนๆอ่ะไม่ห่างไกลจาก member ด้วยเราก็จะมาพูดแบบที่หนึ่งก่อนเลยนะครับตอนนี้ทุกคนก็คือโดนเหมือนกันหมดก็คือมีรายได้น้อยในยุคโควิดกันทั่วหน้าเลยแม้กระทั่งตัววงเองก็ได้มีการทำคอนเทนต์เพื่อกระตุ้นให้แฟนคลับเนี่ยรู้สึกอยากสนับสนุนวงต่อไปแล้วก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งและการเอาสินค้าออกมาขายที่สอดคล้องกับตัวคอนเทนต์หรือตัวคอนเซปต์ของวงนั้นก็ถือว่าเป็นการโปรโมทอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะฮะให้มันดูแปลกใหม่สินค้าน่าติดตามน่าสนับสนุนผมก็จะมาพูดถึงตัวอย่างเช่นวง CGM48 ก่อนเลยนะครับที่มีหัวเรืออย่างลีนะเป็นชื่อให้นินอยู่ซึ่งซิงเกิลล่าสุดก็ปล่อยไปนั่นก็คือซิงเกิลที่สามเพลงชื่อว่าเพลงมะลินะฮะก็ตามคอนเซปต์วงเลยครับทำยังไงก็ได้ให้คอนเซปต์เพลงเนี่ยมันสามารถขายได้ต้องแปลกใหม่ให้กับแฟนคลับนอกจากเดิมแล้วที่ สี่สิบแปด Group เนี่ยเวลาจะออกเพลงก็จะมีการเปิด pre single แล้วในนั้นก็จะมี ซี ดี หรือ photobook แล้วก็มีรูปสุ่มพร้อมบัตรจับมือด้วยใช่ไหมครับแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบกระดาษสมัยก่อนนะแต่ซึ่งวง ซี จี เอ็ม เนี่ยก็ได้ทำแบบตามปกตินั่นแหละครับแต่ยังมีสินค้าหลายแบบแปลกใหม่มากนั่นก็คือการมีสินค้าอย่างเทียนหอมมะลิพร้อมรูปถ่ายจากตัว member เองซึ่ง member คนนั้นก็คือ Fortune นั่นเองและยังมีสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นมะลิอีกด้วยซึ่งสินค้าเนี่ยมันสอดคล้องกับคอนเซปต์วงที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอีกจากที่ต้องพึ่งแต่การขาย ซี ดี พร้อมบัตรจับมือก็จะมีสินค้าที่แปลกใหม่ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยรู้ว่าเออมันน่าลองมันน่าสนับสนุนไม่เบื่อไม่จำเจอะไรแบบนี้แถมตัววง CGM48 เนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่ซิงเกิลนี้ซิงเกิลแรกย้อนไปซิงเกิลที่สองนะครับทางวง ซี จี เอ็ม เนี่ยก็ได้ทำให้เห็นมาแล้วกับเพลง Melon Juice ที่นำเมลอนเนี่ยที่น้องๆเป็นคนปลูกเองกับมือ มาเปิด pre ขายพร้อมกับรูปสุ่มสุดแหล่ที่ทำให้ยอด pre-order หมดภายใน สามสิบ นาทีแรกนะฮะ จนต้องมีการเปิดรอบ สอง อีกครั้งพร้อมกับย่ามที่ใช้ผ้าจากภาคเหนือ ที่ตอนนั้นดูจะเป็นสินค้าที่แปลกใหม่ของ สี่สิบแปด Group ไทยเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วมันยังมีผลดีอีกมากในยุคที่โควิดเล่นงานทุกสายงานเลย ก็ในการคิดคอนเทนต์การสอดคล้องสินค้าต่างๆนะฮะและทางวง ซี จี เอ็ม เนี่ยก็ไม่หมดเพียงแค่การขายการสอดคล้องกับคอนเซปต์วงตามซิงเกิลนั้นๆแล้วนะฮะ ทางวง ซี จี เอ็ม ก็ได้มีการปล่อยคอนเทนต์ที่ไม่ทำให้แฟนคลับเหงาหรือแห้งตายออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอย่างล้นหลาม เช่น การที่ให้น้องๆเนี่ยได้ไปทักทายแฟนคลับตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีเป็นทั้งคอนเซปต์แบบพี่ม่อนโดนน้องน้องๆ ซี จี เอ็ม เนี่ยยึดเป็นแอดมินอะไรอย่างเงี้ยโดยการให้น้องๆเนี่ยไปเล่นแพลตฟอร์มต่างๆ ไปทักทายแฟนคลับตามแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Twitter Instagram Facebook ก็ถือว่าเป็นการทำที่มีผลออกมาได้ดีมาก แฟนคลับชื่นชอบมาก เพราะว่ามันดูรู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างไกลจากตัว member เองนะฮะ ซึ่งจากที่หลายๆคนสัมผัสมานะฮะ แล้วก็ยังมีรายการ We Will From Home อีกนะ แล้วก็ซิทคอมมหาสนุก แล้วก็ Pop Up Live ฮะ โดยการแบ่งวันเผยแพร่ นั่นก็คือ We Will From Home เนี่ยจะมาในวันจันทร์ ศุกร์ และอาทิตย์ และ Pop Up Live เนี่ยจะมาวันอังคารพฤหัส และซิทคอมที่จะมีมาวันพุธและเสาร์ หรือก็คือทาง ซี จี เอ็ม เนี่ยมีคอนเทนต์ให้ดูแบบทุกวันเลยนะครับ แถมทางวงเนี่ยยังขอบคุณที่ทางแฟนคลับเนี่ยได้ดันแท็กต่างๆ ที่แฟนคลับเนี่ยเป็นคนคิดเนี่ยเป็นการขอบคุณที่ทำให้แท็ก Will Miss CGM สี่สิบแปด ก็คือเป็นการขอบคุณที่คิดถึงเราในช่วงยุคโควิดรอบแรกนะฮะ แล้วก็แฮชแท็กต่อมาก็คือเป็นแฮชแท็กที่มาเกิดขึ้นจากการออกตัว เอ็ม วี เพลงมะลิไปแล้วนะฮะ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยอยากเห็นน้องๆเนี่ยไป T-Pop Stage มาก ก็เลยมีการตั้งแฮชแท็กพา CGM สี่สิบแปด ไป T-Pop Stage กัน ซึ่งก็ทำให้ทางรายการ T-Pop Stage เนี่ยได้เชิญน้องๆไปออกรายการจริงๆนะฮะ แล้วก็มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมาขอบคุณแฟนคลับที่ส่งน้องไปรายการนี้ เช่น CGM สี่สิบแปด มาเยือนสะเทือน T-Pop Stage นะฮะ ซึ่งทาง Official เองเนี่ยก็ได้เห็นว่าเออแฟนคลับเนี่ยเป็นคนคิดให้แล้วพาขึ้นไปติด top สิบของทาง Twitter ก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยรู้จักมากยิ่งขึ้นว่าเออเนี่ยวงนี้เป็นวงอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งทาง Official เนี่ยก็ได้ขอบคุณที่มีแท็กนี้ขึ้นมากับแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนนะที่ทำเพื่อน้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็ชื่นชมทีมงานวง ซี จี เอ็ม ว่าทำได้ดีมาก ทำให้รู้สึกว่าแฟนคลับเนี่ยที่สนับสนุนวงเนี่ยเงินที่ตัวเองเสียไปเนี่ยมันสามารถทำให้วงของเขาอ่ะที่ชื่นชอบอ่ะพัฒนาไปต่อได้ ก็เหลือแค่ตัววง ซี จี เอ็ม เนี่ยรอแค่แฟนคลับมากขึ้นก็แค่นั้นเองนะฮะ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่พัฒนาและดีขึ้นมากเลยนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทาง ซี จี เอ็ม และแฟนคลับ ซี จี เอ็ม อีกแรงนึงด้วยนะครับผม อ่า นั่นก็คือคอนเทนต์ที่ทำให้วงเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็การที่เราเสียเงินแล้ววงเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราอุ่นใจ แล้วก็วงก็มีรายได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรดีทุกอย่างก็จะดีตามใช่ไหมล่ะซึ่ง ที่พูดมานั้นเป็นวงของ ซี จี เอ็ม เท่านั้นนะเรามาฝั่งของทาง บี เอ็น เค บ้างนะที่ฐานแฟนคลับเนี่ยดูจะมากกว่า ซี จี เอ็ม หลายเท่าตัวเลยนะซึ่งส่วนทางกันในบางเรื่องเช่นคอนเทนต์การโปรโมทบางคนก็บ่นเรื่องเพลงดูแลแฟนคลับไม่ดีที่แฟนคลับบอกมีก็คือบ่นกันเยอะมากหลายคนบอก ไหนจะเรื่องล่าสุดในการโปรโมทเพลงที่ไม่ค่อยถูกใจแฟนคลับมากเท่าไหร่นะฮะที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยรอมานานนะเช่นล่าสุดเลยนะฮะซิงเกิลที่สิบหลังจากมีประกาศว่ามีซิงเกิลที่สิบในวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาก็ได้มีแฟนคลับเนี่ยเฝ้ารอเพลงเออเมื่อไหร่ซิงเกิลที่สิบจะมาเพราะว่าอัลบั้มวโรตะมันผ่านมานานแล้วก็ได้มีการประกาศมาแล้วนะจนมีการเปิด พี ซี ดี Photobook ซิงเกิลที่สิบพร้อมบัตรจับมือไปครับก็ทำให้แฟนคลับเออแอบบ่นว่าอืมมันหลายมันก็นานแล้วนะแต่ก็อยากเห็นเออตัวอย่าง เอ็ม วี หรือปก ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีเพื่อจะเป็นการตัดสินใจในการซื้อก็แต่ตอนนั้นนะก็ยังไม่มีนะฮะจนมาถึงวันที่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้มี teaser ตัวอย่างของ เอ็ม วี ออกมาซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะเนื่องจากการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยต้องชะลอตัวลงไปหลายคนก็เข้าใจได้นะผมก็เข้าใจได้นะแต่เนื่องจากการรอนานแล้วเนี่ยแฟนคลับก็ยังพอทนได้นะฮะแต่พอ รู้สึกว่าแฟนคลับจะมาระเบิดไอ้ตรงที่ทาง บี เอ็น เค เนี่ยได้บอกว่าจะได้ปล่อยเพลงเต็มในเวอร์ชั่น Audio และทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางให้แฟนคลับได้ฟังก่อนนะซึ่งก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเพราะว่ามันจะทำให้ เอ็ม วี เพลงอ่ะมีคนดูน้อยยอดวิวน้อยไม่เพิ่มก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยบ่นเรื่องต่างๆตามมาอีกหลายเรื่องเลยนะซึ่งในฐานะที่ผมเคยเป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค มาก่อนค่อนข้างเข้าใจนะว่าเออที่เขาบ่นกันเนี่ยมันคือการอยากเห็นทางวงพัฒนาหลายคนก็ยังบ่นอีกอีกเสียงหนึ่งก็คืออยากให้ บี เอ็น เค เนี่ยมีคอนเทนต์ support แฟนคลับบ้างที่ไม่ใช่ให้แฟนคลับ บี เอ็น เค เนี่ยเหงาหรือแห้งตายเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบวงเดียวใช่ไหมคืออย่างเช่นวงทางวง ซี จี เอ็ม เขามีคอนเทนต์ต่างๆแต่วง บี เอ็น เค คือไม่มีอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้ตาม ซี จี เอ็ม เขาก็ตามแค่วง บี เอ็น เค เขาก็อยากเออทาง บี เอ็น เค เนี่ยมีคอนเทนต์หรืออะไรที่มัน support แฟนคลับให้ดูไม่ห่างไกลจาก member ให้ดูไม่เหงาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางวง บี เอ็น เค เขายังไม่มีอะไรในจุดนี้ที่แฟนคลับเขารู้สึกได้นะฮะและบางคนเนี่ยก็เชียร์ ตามทั้งสองวงก็อยากให้เออ บี เอ็น เค เนี่ยพัฒนาอะไรบ้างซึ่งทาง Official บี เอ็น เค นั้นก็ได้ทำหลายเรื่องที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยไม่พอใจกันมายาวนานมากแล้วนะฮะ บางคนก็เลิกติดตามไปบางคนก็ยังทนอยู่เพราะว่าสมาชิกตัวเองที่เชียร์อยู่เนี่ยยังอยู่นะฮะบางคนก็เกินคำว่าอดทนแล้วที่จะรอการพัฒนาอะไรแบบนี้จนทำให้แฟนคลับเนี่ยเลิกตามวงไปแฟนคลับส่วนใหญ่อยากให้ Official ทาง บี เอ็น เค เนี่ย support แฟนคลับให้ดีขึ้นผมก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับ บี เอ็น เค ทุกคนด้วยนะครับจากที่พูดมาหลายคนเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าเออเอามาเปรียบเทียบทำไม มันก็จริงๆมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการเปรียบเทียบวงมุทิสากับวงน้องใช่ปะล่ะเพราะว่ามันก็คืออยู่วงประเทศไทยอยู่เหมือนกันเป็นวง สี่สิบแปด เหมือนกันถ้าวงไหนวงหนึ่งทำได้ดีกว่าวงที่ทำได้แย่กว่าก็ต้องถูกเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการจะแก้แก้แบบนี้ก็คือต้องทำให้วงเนี่ยดีขึ้นตามวงที่ดีขึ้นเหมือนกันนะซึ่งมันก็อยู่ที่ทาง Official ว่าจะทำยังไงนะฮะที่ไม่ทำให้แฟนคลับเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับอีกวงนึงนะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้ตลอดซิงเกิลนะแต่ก็ดูเหมือนว่าทาง Official ก็จะทำให้แฟนคลับไม่พอใจหลายเรื่องแล้วนะก็ก็คือก็เข้าใจทุกคนนะคือหวังดีอยากให้วงเนี่ยที่เราเชียร์เนี่ยพัฒนาใช่ไหมล่ะพอมีแฟนคลับมาติดตามเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจุดประสงค์หลายคนที่ต้องการอะไรแบบนี้ก็คือการให้ให้วงเนี่ยพัฒนาและ support member แล้วก็แฟนคลับให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่ทำให้วงสองวงนั้นอยู่รอดในช่วงโควิดที่หลายวงไอดอลไทยเนี่ยยุติลงไปนั้นน่ะก็คือการที่ทาง Official ควรที่จะ support แฟนคลับมีกิจกรรมให้ดูว่าสมาชิกแฟนคลับเนี่ยไม่ห่างไกลเกินไป มีคอนเทนต์คุณภาพมีคอนเซปต์ที่ถูกใจแฟนคลับเพียงแค่นี้คือแฟนคลับต้องการแค่นี้จริงๆมันคือจริงๆเลยนะไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยจะมีแฟนคลับคือแบบอยากเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เข้ามาติดตามว่าเออเห็นอันเนี้ยมันดีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันดีนะอันนั้นมันดีเฮ้ยอันนั้นทำไมถึงดีนะเออไปดูหน่อยดีกว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนไปตามวง บี เอ็น เค อย่างเงี้ยแบบเป็นแฟนคลับใหม่ๆอย่างเงี้ยแฟนคลับเก่าๆหลายคนบางคนนะที่ผมเคยรู้สึกเคยเจอมาเขาก็จะบอกว่าอย่ามาตามเลยวง บี เอ็น เค อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกอ้าวทำไมอ่ะคือทางทางคนที่เขาติดตามมาเขาจะบอกคือ Official เขาไม่ค่อยจะมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย support น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย support แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่เรื่องให้บ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราฟังเรารู้สึกเรารู้สึกเจ็บนะคือมีมีแฟนคลับที่เคยติดตามแล้วมาพูดกับแฟนคลับใหม่อย่างเงี้ยซึ่งเราจะเถียงเขาก็เราก็เถียงไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็ก็คือมันคือความจริงอะคือแฟนคือทาง Official เขาก็ไม่ได้แบบว่าดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเงี้ยพอเขาทำดีก็โอเคมีดีก็มีคนชมนะเขาทำไม่ดีก็มีคนด่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องไม่ดีมันเยอะเงี้ยมันก็ได้พูดถึงเรื่องดีได้น้อยนะฮะซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็คือน้อยลงทุกวันนะฮะก็คิดเอาละกันว่าอืมตอนนี้คือช่วงที่การโปรโมทซิงสิบเนี่ยออกมาเนี่ยคนไม่พอใจกันหลายอย่างมากเลยก็เอาแล้วแต่คนคิดนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะถ้าวงดีแฟนคลับดีก็จะดีตามหลายอย่างก็จะดีขึ้นทำให้คนมาสนับสนุนวงมากขึ้นอีกแรงเพราะว่าแรงที่สนับสนุนเนี่ยมาส่งผลต่อถึงน้องๆและสตาฟทีมงานด้วยนะฮะซึ่งมันก็สามารถทำให้เขามีรายได้มากขึ้นถ้าสมมุติว่าตัววงเองอ่ะดีขึ้นนะฮะทางวง ซี จี เอ็ม เนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะก็คือดีอยู่แล้วทางวง บี เอ็น เค กำลังพัฒนาใช่ไหมล่ะคือแต่มันก็ยังไม่ดีอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องไปให้รอดสองฝั่งอ่ะอีกฝั่งนึงดีฝั่งนึงไม่ดีถ้าอีกฝั่งนึงแบบว่าโดน แย่ขึ้นมาแล้วแบบรายได้ไม่มีอ่ะฝั่งอีกวงนึงที่ทำดีอยู่แล้วอ่ะก็ถูกลดคุณภาพลงมามันก็จะทำให้ไปไม่รอดทั้งสองวงเลยนะก็ถือว่าเป็นการบ้านของทาง Official ทาง บี เอ็น เค ว่าจะทำยังไงให้วงนะดีขึ้นนะมันก็อยู่ที่ตัววงแล้วนะว่าจะทำยังไงนะซึ่งทางวง ซี จี เอ็ม เนี่ยเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะทาง Official ของ บี เอ็น เค ก็แฟนคลับก็ต้องการรอดูการพัฒนาอยู่นะก็อยากให้อ่ามองแฟนคลับเยอะๆดูความคิดเห็นแฟนคลับเยอะๆอาจจะดูไม่หมดแต่ก็เห็นในส่วนมากเขาคิดกันยังไงก็ฝากอ่าฝากไว้ด้วยนะฮะก็คือผมก็เคยเป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค ก็อยากรอการพัฒนาอยู่จนทุกวันนี้ไม่ได้ติดตามคือยอมรับเลยคือไม่ได้ตาม บี เอ็น เค แล้วตามแค่ตัวสมาชิกเลยคือคอนเทนต์วงหรือวงทำอะไรอยู่คือผมไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ยคือแค่รู้ว่าเออคนนี้ทำนะสำหรับที่แบบผมโอชิอย่างเช่นอ่ะผมบอกเลยตาทางวง บี เอ็น เค นะตอนนี้ก็มีอยู่แค่ก่อนแล้วก็นิวนะฮะแล้วก็แอบมีแบบว่าเออแอบไปดูเออน้องเอิญรุ่นสามอยู่บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็แค่สามคนเองนะจากที่แบบแต่ก่อนคือติดตามทั้งวงอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า มันก็เกินความที่จะเราจะพูดถึงแล้วนะมันเรื่องผ่านมานานแล้วนะก็ขอให้ทาง บี เอ็น เค Official บี เอ็น เค เนี่ยเอ่อฟังแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะฮะก็จบไปแล้วฮะกับคลิปก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายจริงๆอันนี้คือจากใจเลยคืออยากอยากเห็นวงพี่สาวแล้ววงน้องสาวพัฒนามันจะได้ไปพร้อมกันได้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้แฟนคลับเออมันถูกเปรียบเทียบอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าวงนี้ดีกว่าแล้ววงวงวงแย่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เออเขาพัฒนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะใครที่ไม่ชอบคลิปนี้แล้วกด dislike ก็อ่าไม่ต้องด่านะเออคือเป็นการ คิดแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งนะเออด่าได้ก็อย่าแรงนะเออเดี๋ยวมันจะเป็นการไซเบอร์บูลลี่ขึ้นมาแล้วกับคนแฟนคลับอ่านอะไรเงี้ยมันก็เกิดการเอ่อกระทบจิตใจอีกฝั่งหนึ่งนะก็แสดงความคิดเห็นอย่างมีเมตตาละกันนะแล้วก็ใครที่แบบชอบดูชอบเอ่อใครที่ชอบดูก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายมีเมตตา